คันนี้ในโชว์รูมไม่มี
รอของถึงปีหน้า
เป็นไงเป็นไง
มาแล้วมันได้ feeling เหมือนแบบมีผู้ชายมารอรับหน้าที่เที่ยวตอนคืนอะแล้วแบบโอ๊ยเขาจะต้องขับอะไรมานะวันนี้เสียงหล่อจังเลยอะเนาะ
400 ม้าพี่ว่าแรงไหมล่ะ
จริงปะมัน feeling นี้อะมัน feeling นี้เหรอนี่ที่เห็นเนี่ยท้องอยู่นะ เดือนหน้าเนี่ยจะคลอดแล้วเนี่ยเฮียยังมาให้รีวิวเลยเนี่ย
โอ๊ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับอุ๋ย ONE2AUTO ค่ะ
ทีONE2AUTO นะครับผม
วันนี้เราสองคนก็จะมา
อวดรถครับผม
ใช่แล้วค่ะต้องเรียกว่าอวดเพราะว่าคันนี้ในโชว์รูมไม่มี
รอของถึงปีหน้าเลยนะครับผมคันนี้กับเจ้าตัว fordraptor V6 คันนี้นะครับ
ปี 2022
มาใหม่เลยป้ายแดงเลย
สีร้อนแรงมาก
ร้อนแรงมากสีนี้เนี่ย
ราคาเปิดตัวเท่าไหร่น้องพี
ราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 1,869,000 บาทนะครับและบวกสีนี้อีก
โห ราคาสูงมาก
10,000 บาทนะครับบวกกระจังหน้าดำอีก 10,000 บาท
โอ้โหเรียกว่า
นะครับเป็น 1,889,000 บาท
เกือบ 1.9 ล้านอะ
ครับผม ใช่ครับผม
สุดมากคันนี้
รถ 1.9 ล้าน
เห็นว่าคันนี้ไม่ได้เครื่องดีเซลด้วย
เป็นเครื่องเบนซินครับผมเป็นเครื่องยนต์ V6 ครับผม
เครื่องเบนซินแล้วมันจะกินขนาดไหนเนี่ยน้องพี
เห็นเขาบอกว่าซดกันอยู่ที่ประมาณ 6-7 โลลิตรเลยนะพี่อุ๋ย
ก็เรียกว่าจะซื้อคันนี้ได้นะเงินต้องมีจ่ายและเงินก็ต้องมีสำรองค่าน้ำมันด้วย
แน่นอน ต้องเตรียมใจกันมาพร้อมแล้วกับค่าน้ำมันอยู่แล้ว
6-7 กิโลลิตรเหรอ
6-7 กิโลลิตรครับผม
โอ้โหปาดเลยนะ
เห็นเขาว่ากันมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เรามีออกไป test อยู่แล้วเดี๋ยวเราไปลองขับดู
เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะแรงสมคำล่ำลือหรือเปล่าเนาะ
400 ม้าพี่ว่าแรงไหมล่ะ
จริงปะนี่แบบเสียงเครื่องยนต์มันจะต้องแบบกระหึ่มหึ่มอย่างนี้เลยไหม
เสียงท่อเร้าใจมากนึกว่ารถสปอร์ตเลยครับผม
จริงมั้ย อุ้ย เท่น่าดูเลยอยากรู้แล้วอะอยากรู้ว่ามันร้อนแรงยังไงนะคะ
ไปฟังเสียงท่อหน่อยไหม
ไปเด็กไปอะปะ
เดี๋ยวโหมดธรรมดาแกล้งพี่อุ๋ยก่อน
ก็ธรรมดานะก็ธรรมดายังแบบไม่รู้สึกเท่าไหร่
พี่อุ๋ยบอกกระจอกว่ะ
เดี๋ยวลองอันนี้ดูดิ
อย่าเพิ่งเร่งนะอย่าเพิ่งเร่งนะ
เริ่มหนาวสั่นเริ่มหนาวสั่นรู้สึกถึงความเท่ขนลุกเลยอะดูดิหุยขนลุกอะ คือแบบ ได้อารมณ์เหมือนมัสแตงกำลังแบบคันเร่งอยู่อะ
พี่อุ๋ยถามมีสุดกว่านี้เปล่า
มีสุดกว่านี้อีกเหรอเดี๋ยวดูให้นะฮะนี่ลองอันนี้หน่อยดิ
มาเร็ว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  เป็นไงเป็นไง
มาแล้วมันได้ feeling เหมือนแบบมีผู้ชายมารอรับหน้าที่เที่ยวตอนคืนอะแล้วแบบโอ๊ยเขาจะต้องขับอะไรมานะวันนี้เสียงหล่อจังเลยอะ
ไม่ต้องนะหุ่นแบบนี้คือเที่ยวอยู่นะ
อ๋อไม่ใช่ไม่อย่างนี้มองไม่เห็นไง แล้ววันนี้นะคะ อุ๋ยก็จะเป็นตัวแทนนะคะ ของคนทางบ้านนะคะ ที่แบบอาจจะไม่เคยมีฟอร์ดนะคะ อยู่ในสายตาแต่อาจจะอยู่ในใจตลอดไปหลังจากดูคลิปนี้เสร็จนะคะ เดี๋ยวอุ๋ยจะพาไปดูรถคันนี้นะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะอ่ะน้องพี
อ่ะ เราก็นึกว่ารู้
ไม่ น้องพีไงไม่พี่อยากจะพาดูเฉยๆว่าเอ้ยรู้สึกแบบมันแปลกตาไปจากรุ่นเดิมเนาะต้องหน้ากระเจิงหน้ากระจางมีกล้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเค ไหนๆก็เรามีรถแล้วเนาะก็รีวิวไปเลยตัวเลยแล้วกันรอบคันเลยนะครับก็กระจังหน้านะครับก็มีกล้อง360 องศามาให้นะครับมีกล้องหน้ารถนะครับ
อ่ะรีวิวเลยพี่ก็อยากรู้เหมือนกัน อ๋อ เลิศค่ะ
มีกล้องที่กระตัวกระจกข้าง
มีกระจกข้างเลยเหรอสองข้างเลยใช่ไหม
ใช่ มี 2ฝั่งเลยปกติจะให้แต่ข้างซ้ายใช่ไหมแต่นี้ให้2ฝั่งเลย
อ๋อมีสองฝั่งเลย โอ้โหเลิศค่ะแล้วก็
นะครับ ไฟ หน้าก็เป็นตัว LED แล้วนะครับ เต็มระบบเลย
อ๋อ สวยเนาะพี่ว่ามันเหมือนมัน
สวย
change เลยใช่ไหม
change เลยหน้าใหม่นี่สวยมากเลยนะของตัว
อืมโอเค
Ford เนี่ย ตัว Everest ก็เปลี่ยนมาเป็นใช้หน้านี้แล้ว
แอบเห็นตรงนี้ด้วยด้านล่าง
นี่เซ็นเซอร์
รอบคันเลยอ่ะ
รอบคันเลยนะครับ
เออ มันสมราคาจริง
ใครที่เห็นว่ารถคันใหญ่ๆขับยากไม่ยากเลย เพราะมีเซ็นเซอร์ช่วยเหลือตลอดเลยนะครับ
ไม่ยากนะ พี่ว่าพี่ขับก็ไม่ยากเพราะว่าทุกทีให้ผัวขับ
ล้อ ก็ว่าล่ะ
ว่าทำไมขับง่ายจังอ๋อไม่ได้ขับเองค่ะผัวขับค่ะโอเค
นี่ครับล้อเป็นแบบออฟโรดนะครับ พร้อมลุยเลย
เออเท่มากเลยอ่ะเฮ้ยอันนี้ต้องบอกว่า รู้สึกว่าไม่เคยเห็น
ไม่เหมือนคนอื่นเขาด้วยอันนี้
เออเพราะปกติมันจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นอลูมิเนียมเขาเรียกเป็นสีเงินล้วนดำล้วนอะไรเงี้ย
สีเงิน เงาเงาใช่
ใช่
แต่อันนี้เขาพ่นมาเป็นแบบ
แต่อันนี้มันเหมือนแบบ
กันลื่นครับผมใช่
กันลื่นเนาะ โอ้ยเหมาะกับพี่มากๆเลยเนี่ยอย่างเราแบบต้องเดินก้าวขึ้นเนาะเออความแข็งแรงก็ถือ
เหมาะเลย ครับผม กันลื่นแข็งแรงด้วยเขาแบบเสริมน้ำหนักมาอันนี้
เออไม่มีแบบ ไม่มีเขาเรียกว่าแอนเลยนี่ถือว่าแข็งแรงมากๆไหน
ลองนั่งดูไหมพี่อุ๋ย นี่ลองนั่งดูไหมใหญ่นะ
โอ้โหบอกใหม่มากค่ะ
กว้างมาก
โอ้โหคือนั่งสบายมากๆเลยโอ้ยนี่อะไรเนี่ยเขามีน้ำแจกด้วยเหรอคะเนี่ยโอ้ยตายแล้วไหนลองกินน้ำแร่หรือเปล่าคะเนี่ยไหนลองกินก่อนนะคะ สดชื่นมากเลยค่ะ
นั่งสบายไหมครับคนท้อง
นั่งสบายนั่งสบายมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคนะแล้วก็ที่สำคัญอ่ะมีแอร์หลังด้วยเนี่ยดูดิคือถ้าแบบไม่ต้องกลัวว่าแอร์มันจะมาไม่ถึงคนข้างหลังเพราะว่ามีแอร์ตรงนี้แล้วก็มีที่ชาร์จด้วย
ขึ้นง่ายลงง่ายไหมพี่อุ๋ย
ได้ดิ
นี่ขนาดท้องอยู่แล้วเนี่ย
เออดิแม่งไม่ใช่สิวนะที่ท้องอ่ะ นี่ที่เห็นเนี่ยท้องอยู่นะ เดือนหน้าเนี่ยจะคลอดแล้วเนี่ยเฮียยังมาให้รีวิวเลยเนี่ย
เฮ้ย
มาที่ด้านหลัง
นี่ไฟท้ายก็เป็น LED แล้วเต็มระบบเลยนะครับพี่อุ๋ยท่อคู่ด้วย
เอ
มี
อเป็นท่อคู่นี้ก็เรียกว่าเทอร์โบเรียกว่าเทอร์โบคู่ใช่ไหม
ชุด rack ใช่ครับผมมี rack ล่างลากมาให้ด้วยพร้อมเลย
เออมีพร้อมเลยแล้วก็โลโก้ที่เท่มากๆตัดดำส้มเลยนะ
นี่ มีกล้องซ่อนอยู่ด้วยนะ
ไหน
นี่
เออใช่นะไม่มองไม่เห็นเลยเลิศไปอีกและอันนี้ล่ะเห็นเขาบอกว่าที่พิเศษคือฝาท้ายเนี่ยเบามากๆเดี๋ยวขอ
ซ่อนอยู่เนียนๆนี่ เบามากๆเห็นไซส์แบบนี้นะครับ
เป็นคนเปิดเอง
ลองดูดิ มือเดียวเลยเหรอ
เฮ้ยมือเดียวเฮ้ยมันเบามากอ่ะเฮ้ย
มือเดียวเลยเหรอ เฮ้ย
จริง สุดยอดเฮ้ยแล้วก็เห็นนี่ เฮ้ยมันมีที่ชาร์จเหรอน้องพี่เปิด
อุ้ย มีที่ชาร์จด้วยนึงนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไหน
อันนี้อะไรอ่ะ
เออเฮ้ยอันนี้มันเป็นรูแบบเสียบกับไอ้เนี่ยไอ้เหมือนที่จุดบุหรี่อ่ะ
อันนี้รูอะไรอ่ะ อ๋อเหมือนที่จุดบุหรี่แล้วเนี่ย
เออแต่ที่ใช่ ไปบ้านอีกแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ งั้นหลังนี้ก็กินหมูกระทะได้เลยดิ
ไปทะเลก็กินหมูกระทะบนรถนี่แหละเออเลิศเออไป
แจ๋วอ่ะแจ๋วอ่ะ ข้างหลังนี่ก็กว้างใหญ่มากเลยนะพี่อุ๋ย เก็บของไอตัวสันตรงนี้เนี่ย ก็ดูหนากว่าพวกกระบะเนาะ
ใช่ ถูก จริงจริงมันดูเหมือนแบบแข็งแรงทนทานอ่ะแต่แบบมันให้ความรู้สึกแบบปลอดภัยอ่ะไม่รู้ว่าพูดไม่ถูกอ่ะแต่ว่าเนี่ยดูดิ
มือเดียว
โอ้โหแม่งได้อ่ะได้อ่ะมา อ่ะ
เดี๋ยวหาว่ารังแกคนท้อง
นี่คือระหว่างถ่ายทำก็คือไม่ถ่ายกันแล้ว
เออ
โอ้เสมอว่า
เห็นไหมเมื่อกี้ดิ
<laughs> ไม่ได้บันทึกก็แสดงว่าไม่มีเกิดขึ้น อ่ะไปเริ่มกัน
ตอนนี้นะคะ ก็อุ๋ยกับน้องพีก็กำลังจะไป test drive กันนะคะ ก็คือเอาแบบเร็วๆเลย เอาแบบความรู้สึกจริงๆ อันนี้คือครั้งแรกเลยที่ได้นั่ง Raptor ปี 2022 เลยนะคะ เอาความรู้สึกแรกเลยพอขึ้นมาเนี่ย ก็รู้สึกถึงความอลังในการเปลี่ยนโฉมไหมเขาเรียกอย่างนั้นได้ไหมเพราะว่าไหนจะหน้าจอเอ่ย
Interior ภายในเขาเนาะ
เนาะมันดูแบบเป็นการ change ใหม่ทั้งหมดเลยจริง
หรู
ๆนะคะ
หรูมากนะครับ
หรูนะคะ มันแบบมันดำตัดส้มที่แบบลงตัวจริง ๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าการทดสอบนั่งในครั้งนี้นะคะ อุ๋ยจะมีความรู้สึกยังไงนะคะ feeling โอ้โหแค่ออกตัว อย่างนี้เลยอะ พีมันแรงจริง นี่มันเครื่องเบนซินนะเนี่ย โอ้โห แต่มัน V6 ใช่ไหม
ใช่
มันก็อย่างว่านะ
แต่เขาบอก0 ถึง 100ไม่ถึง6วินะ
โอ้โห ก็อยากให้ลองนะ
พี่
แต่ว่าก็กลัวลูกในท้องจะปั่นป่วน เอาจริงความรู้สึกจริง ๆ เลยนะ มัน ไม่เหมือนรถกระบะขนาดนั้นอะมันคือตอนแรก feeling เข้าใจว่าเฮ้ยถ้ารถกระบะไม่เฮ้ยมันจะสั่นสะเทือนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเอาอันเนี้ยมันนิ่มอะ
เงียบมากเลยนะไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลย
ใช่ เรียกว่าน่าจะเก็บเสียงข้างนอกได้ดีมากๆเลยอะ
ปรับ
เสียงไม่เข้ามาเลย
ขอแอบปรับโหมด
พี่แอบปรับโหมดนะคะนี่
สปอร์ต
ตอนนี้เรากำลังจะไปโหมดสปอร์ตแล้วนะคะโอ้
อู้
โหมันพุ่งมากเลยอะเฮ้ย เฮ้ย
500แรงม้า
เสียงเพราะมากอะ
เอ้ย 400 แรงม้า
เสียงเพราะมาก
เสียงเพราะมาก
กี่ร้อยแรงม้า
400 แรงม้า
400 แรงม้า มัน feeling นี้อะมัน feeling นี้เหรอแบบ ไม่ได้ นี่ยังนิ่งอยู่เลยนะ
นิ่งมาก
เออ
ตอนแรกผมคิดว่าแบบมันจะต้อง แบบแรงบิดมันน่าจะเยอะอะแต่แบบตัวรถมันช่วยเยอะมากเลยพี่
คนดูทางบ้านเขาคงอยากลองแล้วแหละนะ แต่ก็ต้องไปลองที่โชว์รูมอะเนาะ
ใช่
เพราะว่าของเราคันนี้เราก็ไม่ได้ไว้ให้ขาย ไม่ได้ไว้ให้ลองด้วย
มาดูได้ที่ONE2AUTO
มี
นะครับ
ไว้อวดอย่างเดียว
มีไว้โชว์ มี paddle shift ด้วย paddle shift นี่ก็เป็นหูยาวด้วย
ตอนนี้เลขไมล์เท่าไหร่น้องพี
เลขไมล์เหรอหลักสิบนะ
หลักสิบโหนี่เรียกว่าลงพื้นถนนครั้งแรกเลยมึงเนี่ย
ใช่
เนาะ
ยัง run-in ไม่ครบเลยนะครับสายลุย
นี่เมื่อกี้น้องพี ออกนอกเลนนี่มันเอากลับมาเองใช่ไหม
ใช่อันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูปล่อยมือปุ๊บเนี่ยออกขวาออกนอกเลนไปนิดนึงอย่างเงี้ย
อ่ะ ปึ๊บ
มันก็จะดึงมันก็จะดึงมันจะแบบเนี่ย
มันเนี่ย
นี่มันก็ไปเนี่ยมันก็ค่อยๆต้านมาเนี่ยมันก็ดึงกลับคืนมาให้
นี่ เออ
เนี่ยเดี๋ยวผมหลุดออกเดี๋ยวผมดึงปล่อยขวาอีกทีนึง เนี่ยมันก็ต้านกลับให้
ตอนนี้นะเราก็วนได้รอบใหญ่หลาย ๆ รอบแล้ว เดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันอีกทีนึงว่าหลังจากลองรถแล้วเนี่ย ให้ความรู้สึกยังไงเนาะ
แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ เนี่ยทางที่วนรถมาเนี่ย พี่อุ๋ยแม่งปิดประตูไม่สนิทครับ
ฮะจริงปะเนี่ย
ตลอดทางเลย
แล้วทำไมน้องพีไม่บอกพี่ล่ะคะ ดีนะกูไม่ตกลงไปแต่ว่าเราก็ safe อยู่เราก็คาดเข็มขัดเนาะแล้วก็อันนี้นะคะคือความรู้สึก real ๆของอุ๋ยเลยหลังจากที่เป็นตัวแทนได้ขึ้นนั่งรถ Raptor ปี 2022 คันนี้นะคะ ความรู้สึกอุ๋ยก็รู้สึกว่าเครื่องมันนิ่มนะคะไม่โยนแล้วก็มีความรู้สึกว่าเครื่องมันแรงแรงจริง ตอนที่ช่วงจังหวะน้องพีเหยียบนี่คือแบบหัวติดเบาะเหมือนได้อารมณ์แบบดีเซลเลย แต่ว่ามันเป็นเครื่องเบนซินเนาะแล้วก็ interior ภายในนะคะ โดยรวมอุ๋ยรู้สึกว่าชอบ เพราะว่าสีที่เขาเลือกมาทำเป็นตัวเนี้ย รู้สึกว่ามันลงตัว สีมันดูสปอร์ต มันดูความดุนะคะ มันดูเท่ เพราะว่าดำสลับส้มแล้วก็ ในที่จับเปิดประตูหรือจะเป็นในส่วนของตรงแอร์ทุกอย่างมันเปลี่ยนโฉมใหม่หมดเลยที่สำคัญเนี่ยมันเหมาะมากๆเลยว่าจริงๆ คนมีครอบครัวนะคะ มีลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยจริงๆ คันนี้ก็เหมาะสมเพราะว่าตรงหน้าจอมันที่ทำเหมือน iPad อะใหญ่นะจอใหญ่มากแล้วก็มีเกมให้เล่น ช่วงระหว่างรถติดเราอาจจะแบบใช้เล่นวาดเขียนได้
ไม่ว่านาน
จบแล้ว
ขอไปก่อนแล้วกัน
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปฟังน้องพีกันเพราะน้องพีเนี่ยเขาศึกษาคันนี้มาเดี๋ยวไปดูว่ามันมีความแตกต่างยังไงอ่ะ
สุดยอดมากๆนะครับ ทั้งเครื่องยนต์ทั้งช่วงล่าง ทั้ง interior ภายในต่างๆนะครับ ที่เขาให้มาคุ้มกับราคามากเลยครับ เหมือนเราได้ขับรถสปอร์ตในคราบกระบะเลยนะครับ
ใช่
ส่วนคันนี้นะครับเราขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเราเนี่ยไม่ได้มาขายนะครับผม
อ้าว
เรามาโชว์เฉยๆนะครับ ว่าเราเนี่ย
อยากอวด
มีที่ONE2AUTO นะครับ ใครอยากได้รถรุ่นไหน หารถรุ่นไหนอยู่ แบบหาไม่ได้เลย ลองทักเข้ามาถามเราดูนะครับ
ใช่
ที่ ONE2AUTO นะครับ
ใช่ค่ะ
หาได้ทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจัดให้นะครับ
ค่ะหรือว่าถ้าใครนะคะอยากเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ว่าในรถตอนนี้ของเรามีรถอะไรบ้าง หรือรถอัปเดตเข้าใหม่อะไรบ้างนะคะ สามารถติดตามได้ที่ www.one2auto.com นะคะ หรือช่องทางการติดต่อนะคะ Facebook YouTube TikTok นะคะ สะกดเหมือนกันเลยนะคะ ONE เลข2 AUTO ค่ะ หรืออยากโทรเข้ามาปรึกษาเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์นะคะ โทรมาได้ตลอดเลยนะคะ ที่เบอร์ 061-674-5885 นะคะ ONE2AUTO นะคะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็เปิดวันหยุดนะคะตะเลิกก็เปิดนะคะ9นาฬิกาถึง 18นาฬิกาแล้วเจอกันที่ONE2AUTO นะคะ ONE2AUTO ซื้อรถมีคุณภาพ ขายรถมีคุณธรรมค่ะ
มีผิดเพี้ยน รถทุกคันที่ผ่านจาก ONE2AUTO เป็นรถที่มีคุณภาพเพราะวิ่งไปไม่กี่โล รถยนต์รถเบนซ์รถบีเอ็มวอลโว่รถตู้เอาผาดไปยันกระบะวีโก้ รถดีรถมีนะต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้น ONE2AUTO นี่ไม่มีข้อยกเว้นรถบ้านแท้ๆนะแบบว่า100%รถดีรถมีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆเอาทุกจุดเน้นเน้น ONE2AUTO นี่ไม่มีข้อยกเว้น รถบ้านแท้ๆแบบว่า100%ตั้งแต่รับซื้อเราก็มีกระบวนการ และมีทีมงานดูแลรถอย่างเชี่ยวชาญเมื่ออาชีพดูแลก็ส่งมอบบริการทำสีขัดเบาะแถมให้อีกหลายรายการรถที่ONE2AUTO มีการันตีซื้อคืนเต็มจำนวนหากรถเราไม่ดีตรงตามสภาพขายของที่ที่ดี บอกเอาไว้เลยว่าชนหนักเราไม่มีไฟไหม้หรือน้ำท่วมแน่นอนเราไม่มี มีแต่รถดีๆฟิกแมนการันตีจากญี่ปุ่นรับประกันเครื่องเกียร์แอร์ดีและ GPS บริการตลอดปีไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนเราไม่มี มีแต่รถดีๆฟิกแมนการันตีจากญี่ปุ่นรับประกันเครื่องเกียร์แอร์ดีและ GPS บริการช่วยเหลือตลอดปีรถดีรถมีนะต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้นONE2AUTO นี่ไม่มีข้อยกเว้นรถบ้านแท้ๆนะแบบว่า100%รถดีรถมีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้นONE2AUTO นี่ไม่มีข้อยกเว้น รถบ้านแท้ๆแบบว่า100%รถดีรถมีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้นONE2AUTO นี่ไม่มีข้อยกเว้นรถบ้านแท้ๆแบบว่า100%รถดีรถมีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้นONE2AUTO นี่ไม่มีข้อยกเว้นรถบ้านแท้ๆนะแบบว่า100%รถดีรถมีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้นONE2AUTO นี่ไม่มีข้อยกเว้นรถบ้านแท้ๆแบบว่า100%